พูดถึงเรื่องนี้เมื่อวานนี้พอดีเลยนะครับเมื่อวานนี้เนื่องจากวันอังคารเป็นวันหยุดใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
คสช.ครม.ก็มาประชุมกันเมื่อวานวันพุธซึ่งมีวาระหลายประเด็นด้วยกันนะครับกฎหมายดูเหมือนว่าจะผ่านไปอีก15ฉบับ
ใช่แล้ว
เพื่อเตรียมจะเสนอเข้าสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.จนถึงปัจจุบันคสช.พิจารณากฎหมายเตรียมให้สนช.แล้วถึง53ฉบับ
ค่ะ
ฉบับสำคัญสำคัญทั้งสิ้นนะครับซึ่งในวาระปกติเนี่ยก็ค่อนข้างยากแหละกว่าจะผ่านออกมา เฉพาะเมื่อวานนี้เนี่ย15ฉบับนะฮะท่านผู้ชมครับก็ให้ดูหน้าจออย่างรวดเร็วอย่างที่เห็น นี่ฮะ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.มีรายงานนะครับบอกในที่ประชุมนะครับว่าการปฏิบัติงานของสภานิติบัญญัติแห่งชาตินั้น จากนี้จะมีการพิจารณาร่างกฎหมายงบประมาณรายจ่ายประจำปี58ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ ถ้าภายในวันนี้มีการโปรดเกล้าตำแหน่งประธานและรองประธานสนช.ลงมาเนี่ยนะครับดังไร
ใช่ค่ะ
เพราะเป็นกฎหมายที่มีความเร่งด่วนและรวมถึงกฎหมายเร่งด่วนฉบับอื่นๆมีรายงานว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.ยังพูดในที่ประชุมคสช.ครม.ด้วยว่าขณะนี้ การขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือ GDP ปีนี้คาดว่าช่วงครึ่งหลังของปี 57 ซึ่งเรากำลังอยู่ในช่วงครึ่งหลังปี 57 เนี่ย GDP จะขยายตัวได้ร้อยละ 4ซึ่งจะทำให้ GDP รวมตลอดทั้งปีแม้ว่าครึ่งปีแรกจะย่ำแย่เพราะเหตุการณ์ทางการเมืองเนี่ย จะอยู่ได้ที่ร้อยละ 2เพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังจะดึงครึ่งปีแรกขึ้นมานะครับเป็นผลมาจากที่พลเอกประยุทธ์บอกนะครับว่าเป็นความเชื่อมั่นของผู้บริโภค
แล้วก็ภาคธุรกิจปรับตัวดีขึ้นค่ะแต่อย่างไรก็ตามก็ยังกังวลต่อสถานการณ์เศรษฐกิจภายนอกประเทศจากการสู้รบแล้วก็ความไม่สงบเรียบร้อยของหลายประเทศนะคะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.ซึ่งปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีในขณะนี้ บอกด้วยนะครับว่าในส่วนภาคธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ย
ขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องไปหาวิธีการหรือมาตรการต่างๆเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าการดูแลด้านความมั่นคงกับการท่องเที่ยวเนี่ยมันสามารถเดินหน้าไปด้วยกันได้ค่ะคือแม้จะมีการประกาศใช้กฎอัยการศึกอยู่ก็ตามเนี่ยนะคะแต่ว่าการท่องเที่ยวมันไปควบคู่กันได้ให้ไปเน้นการประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้นรวมไปถึงออกมาตรการประกันความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ขณะที่ภาคธุรกิจท่องเที่ยวประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณปิยมานเตชะไพบูลย์บอกนะครับว่าในการประชุมคณะกรรมการร่วมรัฐกับเอกชนหรือกรอ.ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์เป็นประธาน ภาคธุรกิจเอกชนจะเสนอมาตรการกระตุ้นให้คนไทยท่องเที่ยวในประเทศ โดยจะเสนอให้สามารถนำค่าใช้จ่ายจากการท่องเที่ยวมาหักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในวงเงินไม่เกิน 20,000 บาท เพื่อจะผลักดันรายได้ท่องเที่ยวปี 58 ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ 8 แสนล้าน ค่าใช้จ่ายท่องเที่ยวที่จะเสนอให้สามารถเอามาลดหย่อนภาษีเช่น
การเข้าพักโรงแรมก็คือค่าที่พักนั่นเองนะคะการใช้บริการบริษัทนำเที่ยวที่จดทะเบียนถูกต้องอย่างนี้เป็นต้น
อันนี้จะเสนอกับคสช.นะครับ
ค่ะ
มาตรการนี้คุณปิยมานบอกมันเคยเสนอใช้มาแล้วในสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์
แต่ว่าได้รับการอนุมัติแค่3เดือนค่ะลดได้สูงสุดเนี่ย 15,000 บาทสุดท้ายยังไม่เห็นผลตอบรับที่ชัดเจนมากนักเพราะว่าระยะเวลา3เดือนมันอาจจะน้อยเกินไป
ซึ่งรองประธานของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวประเทศไทยขยายความเพิ่มเติมนะครับว่าการลดหย่อนภาษีเบื้องการท่องเที่ยวเบื้องต้นอาจจะทำให้ภาครัฐเสียรายได้จากเงินภาษีบุคคลธรรมดาสัก 4,000 ล้านบาทต่อปี แต่ผลจะทำให้รัฐได้รับภาษีเงินได้นิติบุคคลจากผู้ประกอบการด้านท่องเที่ยว
ก็คือโรงแรมกับบริษัททัวร์ที่คนไปใช้บริการเนี่ยค่ะก็จะได้รายได้ส่วนนี้กลับคืนมาก็จะถือว่าเป็นรายได้ที่ใกล้เคียงกับภาษีที่เสียไปหรือดีไม่ดีเนี่ยจะไปเท่ากับว่ารัฐไม่ได้สูญเสียรายได้อะไรเลยด้วยนะคะ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะ นี่ก็เป็นหัวข้อสำคัญพอดีเลย